ที่ขึ้นชื่อไว้นะครับ ให้ใช้บัตรประชาชนนะครับ เอาไปทำเป็นเงิน 16 ล้านบาท การทำก็จะต้องมีเทคนิคในการทำใช่ไหมครับ ไม่ใช่บัตรประชาชนอยู่เฉยๆดึงมาจากกระเป๋าปุ๊บมีมูลค่า 16 ล้านบาท อันนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องเอาบัตรประชาชนไปทำนะทีนี้การทำเนี่ยมี step ขั้นตอนให้ทำซึ่ง step ขั้นตอนให้ทำนี้อยู่ใน Road Map 2นะเรามีหนึ่งตอนใช้อยู่ โดยตู่เป็นผู้ประกาศใช้ ส่วนผมสร้าง Road Map 2 ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้เป็น Road Map ของประชาชนนั่นเองนะฮะไม่ใช่ของรัฐบาลตู่นะเป็นของประชาชน ดังนั้นประชาชนก็ต้องใช้บัตรประชาชนของตัวเองนั่นแหละครับนะครับ เอาไปทำให้มันเกิดจนกระทั่งได้เงิน 16 ล้านนะครับทีนี้ step ขั้นตอนอยู่ใน Road Map 2ท่านก็ต้องเข้าดูคลิปวิดีโอของผมนะในการทำนะครับ ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน และเป็นการลงทุนทำมาหากินอย่างหนึ่ง คือได้ทั้งตอบแทนคุณแผ่นดิน ได้ทั้งการทำมาหากินนะฮะได้ทั้งอำนาจแห่งรัฐนะครับ ได้ทั้งการจรรโลงจิตใจเพราะจะได้ศาสนาพุทธที่มาเป็นเสาหลักค้ำประกัน โดยประเทศไทยจะเกิดใหม่เป็นรัฐพุทธนั่นเองนะแห่งแรกของโลกนะเป็นแบบนี้นะฮะมันเป็นเรื่องธรรมดาปกติอยู่แล้วเพราะว่าชาวพุทธอยู่เต็มประเทศอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ต้องเป็นรัฐพุทธแต่ก่อนจะเป็นนั้นก็จะต้องนำบัตรประชาชนนั่นแหละครับนะฮะมาสร้างนะฮะบัตรประชาชนที่ต้องการ 40 ล้านเสียง 40 ล้านเสียงนะฮะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมี 50 ล้าน แต่ว่าโดยปกติครึ่งหนึ่งมันก็คือ210ใช่ไหมแต่ว่ามันก็อยู่ที่300ไอ้30 ล้าน เอาแบบสูงขึ้นมาหน่อยไม่ถึงสูงสุด ถ้าสูงสุดเป็น50 ล้าน เอากลางๆก็ตีว่า40 ล้านเลยเพราะฉะนั้นที่นี่เอากลางๆ40 ล้านนะฮะแต่ถ้าเผื่อไม่ถึงก็เอาครึ่งก็ได้ก็25 หรือ 30 ล้านก็ได้นะแต่เชื่อว่าน่าจะได้40 ล้านนั่นเองนะครับ ส่วนอีก10 ล้านที่เหลือนั้นก็สำหรับใครก็ได้ที่ไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะย่อมมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แต่ว่า40 ล้านมันเสียงชนะขาดอยู่แล้วนะก็ต้องเป็นไปตามเสียงชนะขาดนั่นเองนะฮะดังนั้นที่นี่จึงแนะนำให้ประชาชนทุกๆครอบครัวทุกๆบ้านนะฮะใช้บัตรประชาชนตัวเอง ทำมาหากินทำเงินได้แล้วนะฮะ ทีนี้ทำอย่างไรใน step ของ roadmap 2นั้น ก็ มี step ขั้นตอนให้ท่านทำ เบื้องต้นอันดับแรกคือต้องนั่งดูคลิปวิดีโอก่อนของแอดธรรมาธิปไตยนะ ซึ่งเป็นคนแรงงาน อาสามาเป็นนักปฏิวัติ นะครับ โดยสร้างขบวนกู้ชาติขึ้นเรียกว่าขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2นะทำการกู้ชาติในยุค AI อีกครั้งหนึ่ง นะจึงเรียกว่าขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2นะครับ ท่านใดอยากร่วมเป็นขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2ก็สมัครเข้ามาผู้ชาย10ท่านผู้หญิง10ท่าน ก็จะได้ ร่วมกันสร้างประเทศไทยใหม่ที่ชายหญิงเท่าเทียมกันนะครับเป็นแบบนี้เพราะประชาชนจะมาปกครองตัวเองไงมันจึงเท่าเทียมกันทั้งชายหญิงนะเป็นแบบนี้นะขอเชิญคุณผู้หญิงตื่นตัวด้วยนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนั้นเป็นเพศแม่ผู้ให้กำเนิดดังนั้นก็ขอให้ผู้หญิงนั้นใช้ความเป็นเพศแม่ นะ มาเป็นผู้ให้กำเนิด ระบบระบอบการปกครองใหม่นะ โดยประเทศไทยจะทิ้งระบบระบอบปัจจุบันนี้ทิ้งไปไม่ใช้ละเพราะว่ามันเป็นระบบระบอบที่หลอกลวงประชาชนมาถึง90ปี เป็นระบบระบอบที่หลอกลวงอ่ะ ไม่ใช่ของจริง มันทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศไทยตัวปลอมมาตั้งแต่90ปี ตั้งแต่คณะราษฎรเลยนะฮะ ซึ่งถ้าปล่อยให้ร.7ทำจะได้ประเทศไทยตัวจริง แต่ร.7ไม่ได้ทำ ถูกทำให้สลบ นะฮะแต่ไม่ได้ตายหมายถึงว่าประเทศไทยเนี่ย ตัวประเทศไทยจริงๆสลบอยู่ ถ้าตายก็คือไม่มีสถาบันกษัตริย์แต่ถ้ามีสถาบันกษัตริย์อยู่เขาเรียกว่าสลบคือสถาบันกษัตริย์ไม่มีอำนาจอะไรฮะ นะ ทีนี้ สลบมาถึง90ปีไอ้ช่วง90ปีนั้นก็มีแต่ตัวปลอมนั่นเองโชว์ตัวเพราะตัวปลอมมันจะต้อง the show must go on ไงคือตัวจริงมันสลบ แต่ว่า the show must go on คือประเทศมันต้องเดินไปดังนั้นก็ต้องมีตัวปลอมก็เลยสวมบทบาทเป็น ตัวรัฐบาลไปเลยประกาศใช้ ทั้งที่ประเทศยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลยยังสร้างไม่เสร็จสร้างไม่เป็นด้วยเขาสร้างไม่เป็นด้วยนะฮะสำคัญ แล้วก็เลยหลอกกันไปว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วโดยเขียนในกระดาษให้อ่านออกอากาศ เพียงแค่อ่านออกอากาศแล้วเข้าหูเราเข้าใจว่าเป็นกันเลยนะเข้าใจว่าเป็นเรา เพราะเราไม่รู้หลักวิชาไม่รู้ความจริงว่ามันคืออะไรแค่เขาประกาศแล้วก็ทึกทักเอาเลยว่าเออเป็นแล้วนะก็เชื่อกันตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้แต่ครั้งที่เราไม่ได้เป็นเลยนะประเทศประชาธิปไตย ใช้คำว่า never and ever และจะ forever ต่อไป นะเป็นอย่างนั้นเราเป็นจริงๆนี่คือความจริงนะเป็นความจริงนะฮะ เป็นสัจธรรมอะความจริงอะนะ ความจริงก็คือพระอาทิตย์ขึ้นที่มันออกลงที่มันตกใช่ไหมครับเหมือนกันถ้าประเทศใด ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมานำ เร่งรีบเร่งมีหรือใช้รัฐธรรมนูญเป็นหลักประเทศนั้นก็จะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้า แล้วประเทศไทยมีมา20ฉบับแล้ว มันก็ตรงตามที่เขา ให้นิยามคำจำกัดความไว้ให้นะ แต่หลายประเทศไม่รู้หลายประเทศก็เป็นอย่างประเทศไทยเนี่ยเขาก็ยังเป็นเผด็จการกันอยู่ นะประชาชนก็ลำบาก อย่างเงี้ยนะโดยไม่รู้หลักกันเลย ทีนี้ ประเทศไทยมีลิขิตนะที่จะต้องเป็นชาติมหาอำนาจ ในต้องเกิด เริ่มวางรากฐานการเป็นชาติมหาอำนาจตั้งแต่ร.10เป็นต้นไป บัดนี้มาถึงยุคร.10แล้ว แต่ว่า มันไม่ได้เกิดทันทีเพราะว่ามันยังมีอิทธิพลร.9อยู่ นะมันยังมีมันยังไหลมาอยู่มันเหมือนแรงเฉื่อยมันยังมีอยู่เพราะนั้นก็ต้องปล่อยให้แรงเฉื่อยมันก็ค่อยลดลง อิทธิพลร.9ค่อยลดลงก็ใช้เวลา 2-3 ปีแต่ตอนนี้ก็เริ่มลดลงหมดสภาพแล้ว ก็ดูรัฐบาลตู่เป็นตัวอย่าง นะเกิดในสมัยยุคร.9ก็เริ่มหมดสภาพแล้วเพราะฉะนั้น ก็จะต้องเกิดสิ่งใหม่นะครับอันนี้แหละครับ ยุคร.10ก็จะเริ่มเกิดเนี่ยละ นะ วันที่1พฤษภาเนี่ยเป็นวันคนแรงงานเนี่ยแหละดังนั้นคนแรงงานเนี่ยจะเป็นผู้ จุดประกายทำให้เกิดเองนะเพราะคนแรงงานมาออกแบบประเทศใหม่เลยออกแบบทั้งระบบระบอบออกแบบทั้งระบบการค้าออกแบบทั้งวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ออกแบบทั้งจิตวิญญาณประเทศไทยใหม่ เรียกว่า4แพลตฟอร์มให้4แพลตฟอร์มนี่แหละครับ เป็น4แพลตฟอร์มที่สร้างประเทศไทย ตัวจริงเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งตัวจริงสลบอยู่ สลบมา90ปีแล้วดังนั้น ผมจึงเชิญชวนประชาชนใช้บัตรประชาชนนะครับนะฮะ เอาบัตรประชาชน กับใบหน้าของท่านนะ สมัครนะฮะสมัครมานะถ่ายรูปบันทึกภาพ สมัครเข้ามาเป็น4ภูมิพล4ภูมิพลนี่แหละครับจะ เป็นกำลังแผ่นดินนั่นเองนะ4ภูมิพลคือกำลังแผ่นดินนะฮะเพราะตัวประเทศสลึมสลืออยู่ไม่มีกำลังตัวจริงอ่ะไม่มีกำลังสลึมสลือสลบอยู่ เพราะนั้นจำเป็นต้องการกำลังมาฟื้น เพื่อจะเป็นตัวจริงเราจะได้ดำเนินตามลิขิตของประเทศไทยเมื่อถึงร.10ก็ต้องเกิดเป็นประเทศไทยใหม่นั่นเองเพราะนั้นทุกอย่างต้องใหม่หมดตามลิขิตของ รัชกาลที่10นะ ชื่อยุคสกาวิไลสกาวิไลก็คือใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลคือใหม่ถอดด้ามเลยอ่ะ ทุกอย่างใหม่หมดดังนั้นประเทศไทยที่เคยรู้จักมาจะทิ้งไปหมดเลยของกงของเก่าที่เราใช้อยู่ทิ้งหมดเลยครับมันใช้ไม่ได้กับยุค AI แล้วมันหมดยุคหมดสมัยอะไรเรียกว่าทิ้งกันหมด ซึ่งสภาพประเทศไทยก็เป็นสภาพที่ตกอันดับตกชั้นตกฐานะนะตกความเชื่อถือหมดมันหมดสภาพแล้วประเทศไทยอ่ะ นะ หนี้ครัวเรือนประชาชนก็สูงหนี้รัฐบาลก็เยอะ ความเชื่อถือเครดิตต่างๆไม่ค่อยมี มีแต่ ไอ้แหล่งท่องเที่ยวเราดีอยู่ใครๆก็สนใจอยากมากับคนไทยจิตใจดีใครๆก็อยากรู้จัก แต่ว่า มาแล้วเราก็ไม่ได้อะไร ระบบระบอบเรายังอยู่เหมือนเดิมยังก็เข้าเราอยู่ในระบบน้ำเน่าต่อไปเพราะฉะนั้น ต้องทิ้งหมดเพื่อจะได้เป็นประเทศใหม่จริงๆเพราะฉะนั้นต้องทิ้งระบบระบอบหมด ไม่ใช้อีกต่อไปละไม่มีการใช้เลือกตั้งแล้วต่อไปนี้กลายเป็นประชาชนสถาปนาตัวเองเป็น ประมุขฝ่ายปกครองเลยเป็นอย่างนั้นเลยซึ่งเรื่องราวเป็นอย่างไรท่านก็เข้าดูรายละเอียดแต่ท่านต้องใช้บัตรประชาชน นะฮะมาสมัครนะยืนยันกับใบหน้า บัตรประชาชนนั่นจะทำให้ท่านได้16ล้านจะได้อย่างไร ก็เข้าดูคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำไว้ เป็นตอนดูไปแล้วท่านก็จะเข้าใจ ในเบื้องแรกนี้ผมจะทำคลิป ติดต่อกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยก่อน เพราะการจะเปลี่ยนอะไรต้องใช้เม็ดเงินนะที่นี่ก็เหมือนกัน เราไม่ได้เปลี่ยนแบบที่เรียกว่าทำลายกันไปข้างหนึ่ง ซึ่งโดยปกติเวลาเปลี่ยนระบบระบอบ เปลี่ยน mindset ของจิตวิญญาณประเทศนะฮะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้อง ใช้การทำลายล้างเข่นฆ่ากันนะซึ่งไม่ต้อง ในยุคนี้ไม่ต้องแล้วเพราะประเทศไทยจะเป็นชาติ มหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ดังนั้นจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละครับทำการเปลี่ยนแปลงเพราะตำแหน่งประเทศไทยเป็นประเทศ สันติของโลกเพราะฉะนั้น เรามีตำแหน่งที่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ เราจำเป็นที่จะต้องแสดงบทบาทนี้ นะโดยการ พูดคุยกับธนาคารประเทศไทยก่อน นะผมไปที่ธนาคารประเทศไทยเลยนะ พูดอย่างไรก็ดูคลิปแล้วกันว่าผมพูดอย่างไรแล้วท่านก็สนับสนุน นะโดยใช้บัตรประชาชนเนี่ยสนับสนุนส่งเสียงมาสนับสนุน40 ล้านเสียงเห็นด้วยนะเห็นด้วยที่จะให้ทางธนาคารประเทศไทยทำตามนี้ ซึ่งธนาคารประเทศไทยจะทำหรือไม่ทำเนี่ย จริงๆสิทธิ์ขาดอยู่ที่ประชาชนนะครับไม่ได้อยู่ที่ผู้ว่านะแต่ผมมาติดต่อผู้ว่าเพื่อให้ ท่านได้เตรียมตัวแล้วก็ประชาชนเขามีความเชื่อถือมากกว่า อยากเห็นสปิริตของผู้ว่ามากกว่า แต่โดยฐานะของประชาชนเราสามารถสั่งได้เลยเพราะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับ รวมกัน40 ล้านเสียงไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยอ่ะ แค่นั้นรัฐธรรมนูญตกไปเลย เมื่อรัฐธรรมนูญตกไปแล้วนี่มันไม่มีความหมายแล้วเพราะประชาชนประกาศแล้วก็เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเมื่อเป็นรัฐบาลการมีอำนาจสามดุลสั่งไปธนาคารประเทศไทยธนาคารประเทศไทยก็ต้องทำตามประชาชน นะฮะอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น นะฮะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไงนะ แต่ทีนี้ ก่อนที่จะไปสั่งก่อนที่ประชาชนจะสั่งผมก็ให้เห็นภาพกันว่า เราพูดกันแบบ กันเองอะแบบง่ายๆไม่ต้องไปนั่นไม่ต้องไปทำรัฐประหารนะก็พูดตรงๆบอกกันตรงๆไปเลยว่า ให้ผู้ว่า say yes say yes ที่จะร่วม สร้างประเทศไทยใหม่กับประชาชนกับร่วมกับประชาชนสร้างประเทศไทยใหม่ ปกติธนาคารประเทศไทยต้องรอนะฮะรอเขาทำรัฐประหารแล้วจะออกคำสั่งไหนก็บอกออกมาเดี๋ยวธนาคารประเทศไทยก็จะไปทำตาม มีหน้าที่งานธนาคารประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะทำหรือไม่ทำก็ต้องดูที่ วัตถุประสงค์ของแต่ของกฎหมายที่มีอยู่ นะขัดแย้งไหม ซึ่งจริงๆมันขัดแย้งได้ถ้าเผื่อคณะรัฐประหารจะสั่งสักอย่างธนาคารประเทศไทยก็ต้องทำตามอยู่แล้วอ่ะอันนี้เป็นเรื่องปกติเราแจ้งให้ประชาชนทราบก่อนนะเป็นเรื่องปกติ แต่ที่เรามาคุยกันก่อนโดยตรงนี่ก็เพื่อให้เห็นว่า ไม่ต้องไปมีรัฐประหารหรอกนะเอาแค่ สปิริตจิตวิญญาณของผู้ว่าเนี่ยจะร่วมกับประชาชนไหมแค่นั้นเองถ้าร่วมก็ ดำเนินไปตาม step ตอนที่ผมวางไว้มันก็จะเกิดเป็นแบบสง่างามสวยงามอ่ะ แต่ถ้าไม่ร่วม แน่นอนก็เจอแน่เจอการทำรัฐประหารนะโดยประชาชนทำเองก็สั่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้อยู่ดีอ่ะได้อยู่ดีนะ เสียงประชาชนมา40 ล้านเสียงมันสั่งได้อยู่ดีได้อยู่แล้วนะประชาชนต้องเข้าใจหลักวิชานี้ถูกนะ แต่ทีนี้การจะทำให้ได้40 ล้านเสียงทำอย่างไรตรงนี้แหละครับ ผมก็มีวิธีเทคนิคให้ท่านก็เข้าไปดูแล้วกัน โดยไปที่สถาบันครอบครัวงานผมไปที่สถาบันครอบครัวนะครับเพราะเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ไม่ได้เป็นฮาร์ดพาวเวอร์ ให้สถาบันครอบครัวนั่นแหละครับเป็นผู้ที่ออกคำสั่งเป็นผู้ที่จัดตั้งเพราะว่าในแต่ละตำบลมีครอบครัวอยู่แล้ว ให้แต่ละตำบลไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจขึ้นมาเลยของแต่ละตำบลนะแล้วทุกตำบลทำเหมือนกันหมดเนี่ยมันก็เป็นองค์การระดับชาติแล้ว <laughs> แล้วไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแค่นั้นรัฐธรรมนูญตกไปเลยครับเนี่ย คือแค่สถาบันครอบครัวนะไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจนะครับ ทุกตำบลร่วมกันทุกตำบลต้องทำเพราะทุกคนได้ทำเนี่ยเจ้าบ้านได้100,000ลูกบ้านได้คนละ25,000บ้านนั้นได้200,000ละนะ แล้วแถมทำแล้วยังได้อีกเป็นทุนสำรอง16 ล้านใครยังไม่ทำมันก็ทำทั้งนั้นอ่ะแล้วปกครองตนเองและอย่างเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตไม่มีการเลือกตั้งละสถาปนาตัวเองเป็น ประมุขฝ่ายปกครองไปเลย โอ้มันยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อ่ะมันอะไรการยิ่งใหญ่ และไม่ใช่ทำไม่ได้นะทำได้เพราะอำนาจท่านมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ท่าน ไม่เคยคิดที่จะทำและไม่มีใครมาเสนอเส้นทางให้ทำ ผมจึงมานำเสนอให้ท่านได้ทำได้แล้ว เป็นทางเทคนิค ท่านทำสิ ท่านจะยืนงงทำไมแล้วท่านจะไปทำตามแบบเดิมๆทำไมกระโดดไปลงในบ่อน้ำเน่า อีกทำไมที่จะไปเลือกตัวแทนนะแล้วให้ตัวแทนมาปั่นน้ำให้มันเน่าแล้วท่านก็นั่งบ่นว่าโอ้ย เอาน้ำสาดกันนี่ไม่เหม็นทำไมอะไรเงี้ยท่านไปเลือกเขาเองอ่ะเขาก็น้ำมาสาดอีกเขาเป็นโจรใส่สูท แต่ท่านน่ะไปเลือกเองท่านไปเลือกทำไมไอ้หนึ่งโหวตของท่านอ่ะท่านต้องเปลี่ยนหนึ่งโหวตท่านมาสั่ง เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบกันได้แล้ว เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆโดยส่งไปเป็นใบแสดงเจตจำนง ให้กับแต่ละตำบล ตำบลก็นับโดยให้พระนับ แล้วประกาศกัน ประกาศแล้วก็รู้แล้วมา40 ล้านเสียงทั้งประเทศนะเพราะพระนับไม่โกหก พระต้องมานับก็เพราะว่า เป็นรัฐพุทธพระต้องมา แล้วพระนับความน่าเชื่อถือ มากกว่ากกต.นับนะแล้วก็มีการถ่ายวิดีโอบันทึกวิดีโอมีการเก็บหลักฐานไว้ที่วัดมีของจริงของแท้เป็นเสียงจริงจริงๆจากประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยดังนั้นมันจึงเป็นเสียงจริง เสียงจริงศักดิ์สิทธิ์กว่าบัตรเลือกตั้ง ใบแสดงเจตจำนงนี่ศักดิ์สิทธิ์กว่าบัตรเลือกตั้งนะครับเพราะว่าก่อนที่ท่านจะส่งใบแสดงเจตจำนงท่านได้ดูคลิปผมอย่างมีสติสัมปชัญญะจนเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยอ่ะ มันต่างกับบัตรเลือกตั้งนะบัตรเลือกตั้งมันแค่คุณฟังโฆษณาฟังไอ้ตลกโปกฮาแล้วก็ไปเลือกเขาไปเลือกด้วยอารมณ์ไปเลือกด้วยฝันลมแรงๆที่พรรคนั้นจะทำอย่างนั้นอย่างนี้พอถึงเวลามันไม่ทำตามที่ท่านทำหรอกนะแล้วท่านก็ถูกหลอกแล้วท่านก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ด่าบ่นในโซเชียลก็แค่นั้นเองไม่เกิดประโยชน์แล้วท่านก็ทนหวานหวานอมขมกลืนเมื่อไหร่มันจะออกว่าไอ้พรรคนี้ อย่างน่าสมเพชตัวเองอ่ะพอได้แล้วท่านเลิกเล่นไอ้เกมหลงทางหลงทิศนี้ได้แล้วเปลี่ยนได้แล้วก็เป็นคนไทยตัวจริงทำในสิ่งที่ถูกต้องได้แล้วตามหลักวิชาซึ่งผมได้ออกแบบเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครบถ้วนเพียงแต่เข้าเรียนรู้แล้วใช้บัตรประชาชนให้เป็นตาม step ขั้นตอนที่ผมให้เท่านั้นนะท่านจะได้ ไปหยิบ ไปได้เงิน16 ล้านนะรออยู่นะจงคิดว่านี่คือการทำมาหากินนะเป็นการทำมาหากินที่คุ้มค่าที่สุดที่จะต้องทำกับทุกๆคนเพราะมันเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างดีที่สุดที่ท่านเกิดมาในแผ่นดินยังไม่ได้ตอบแทนเลย ท่านได้แต่เป็นเรื่องจนที่สุดมากระทำชำเราประเทศผู้ยีพยายามประเทศมาโอ้โหไม่รู้กี่ครั้งแล้วตั้งแต่เกิดเลยนะ คราวนี้ท่านต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นตอบแทนคุณแผ่นดินแล้วต้องเลือกระบบระบอบที่เป็นประเทศไทยตัวจริงได้แล้ว นะถือเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ยอดเยี่ยมที่สุดและส่งมอบ มรดกอันงดงามนี้แก่ลูกหลานเป็นระบบระบอบที่ดีที่สุดลูกหลานจะสรรเสริญนะ ไม่ใช่แบบเดิมนะถ้าแบบเดิมเด็กสมัยนี้มันไม่เชื่อผู้ใหญ่แล้ว เด็กมันจึงไม่เอาแล้วนะ แต่เด็กเนื่องจาก ความรู้ยังน้อยด้อยประสบการณ์ก็เลยถูกพรรคการเมืองหลอกไปชู3 นิ้วกันแล้วก็มีคดีเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย นะเมื่องานผมเกิดแล้วยกเลิกหมดไอ้คดี112เนี่ย116เนี่ยยกเลิกหมดมันเป็นเกมการเมือง นะ เอาละ ก็หวังว่าทุกท่าน คงจะตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองได้แล้วนะว่ามีทางเดินใหม่มาให้เลือกแล้ว แล้วก็เป็นทางที่ประเสริฐยอดเยี่ยมด้วยเพราะว่าเป็นการทำมาหากินและเป็นการแก้ปัญหาหมดทุกอย่างแล้วทิ้งประเทศไทยตัวปลอมไปหมดเลยแล้วเกิดประเทศไทยใหม่ที่เป็นประเทศไทยจริง เราจะได้พบประเทศไทยตัวจริงสักทีตั้งแต่เกิดมายังไม่ได้พบประเทศไทยตัวจริงเลยนะครับเราอยู่กับประเทศไทยตัวปลอมมาถึง90 ปีเพราะฉะนั้นมันพอได้แล้ว มีเวลาเหลืออยู่10 ปีที่เราจะครบรอบ100 ปีดังนั้น เมื่อ10 ปีที่เหลือเนี่ยเราจะสร้างประเทศไทยใหม่ให้เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์เมื่อครบ100 ปีเราจะประกาศ เหมือนที่จีนได้ประกาศเป็นชาติมหาอำนาจ เราก็จะประกาศเหมือนกันแต่เราเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นอัตลักษณ์ตัวตนของประเทศไทยที่ถูกลิขิตไว้แล้ว บัดนี้ลิขิตนั้น จะได้เริ่มต้นในยุคร.10จะได้เริ่มต้นในปีนี้แหละครับวันที่1 พฤษภาเป็นต้นไปนะ ดังนั้นผมก็จะให้หมายกำหนดการไว้ว่า1 พฤษภาถึง24 มิถุนาเนี่ย ประชาชนควรจะรวบรวมกันได้40 ล้านเสียงเพื่อจะยกเลิกไอ้การ ใช้ไอ้ระบบการปกครองที่ผิดมาถึง90 ปีของคณะราษฎรซึ่งสืบทอดกันมา ยกเลิกไปกลายเป็นมหาราชตัวจริงไม่ใช่คณะราษฎรที่มี100 กว่าคนนะ ที่มันทำมาแล้วผิด เพี้ยนเรียกว่าปฏิวัติมาเสียของคราวนี้มหาราชจะปฏิวัติคืนกลับไป นะให้ได้ของดีของวิเศษเป็นประเทศไทยจริงๆนั่นเองมั่งคั่งทุกคนร่ำรวยนะเพราะนั้น24 มิถุนาก็ควรจะได้40 ล้านเสียงแล้วนะก็หวังว่าคงจะได้นะถ้าไม่ได้ก็เลื่อนไปเป็น วันที่24 ตุลา24 ตุลานะเพราะ23มันเป็นวันเลิกทาสเพราะนั้น24 ตุลาก็เกิดใหม่ทุกคนเกิดใหม่เพราะเลิกจากทาสแล้วนะก็เกิดใหม่เป็นคนไทยจริงๆแล้วเพราะนั้น24 ตุลาก็อีกวันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งและอีกครั้งหนึ่งก็เป็นวันที่10 ธันวาก็เป็นวันที่ยกเลิกรัฐธรรมนูญไงไม่ใช้ นะเปลี่ยนวันรัฐธรรมนูญไปเป็นวันที่2มีนาเป็นวันที่ประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยตัวเอง นะไอ้วันที่10ประชาชนไม่มีอำนาจอธิปไตยนะฮะ ถูกเขาหลอกให้ไปยกให้โจรที่สูตรอ่ะ วันที่เขาตั้งเป็นวันประชาธิปไตยอ่ะ ไอ้วันรัฐธรรมนูญอ่ะนะ ไม่ต้องละยกเลิกหมดไม่ใช้เราไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญเราใช้มาผิด ใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภทนะทำให้เราหลงทางกันอยู่เงี้ยไม่รู้จบสิ้นติดอยู่ในวงจรอุบาทน้ำเน่ากันโอ้โหมา20หลุมแล้วพอได้แล้ว ไม่ต้องขุดหลุมที่เบ็ด <laughs> เลิกหันหลังให้แล้วก็ มาสร้างไอ้คฤหาสน์ใหม่ ทำสวนไร่นาใหม่ได้ผลผลิตมีความมั่งคั่งกว่าเพราะนั้นเปลี่ยนจาก หลงอยู่ในหลุมน้ำเน่า เปลี่ยนมาเป็นสร้างทำการเมืองระดับโลกเพราะเราสร้างคฤหาสน์ขึ้นมาแล้วไปติดต่อต่างประเทศแล้วก็มีผลผลิตก็ไปขายต่างประเทศอย่างเงี้ย จะมานั่งเล่นอยู่ในน้ำเน่าเก่าๆเงี้ยพอจบได้แล้วนะขอให้มันจบยุคจบสมัยได้แล้วนะ เอาละผมเกริ่นมา ก็พอจะเห็นภาพชัดเจนแล้วนะฮะต่อไปนี้ก็เชิญเข้าดูคลิปต่างๆเป็นตอนไปนะครับ เพื่อเกิดความเข้าใจ ใหม่ยิ่งขึ้นโดยผมจะทำคลิป ติดต่อผู้ว่าก่อนให้ท่านได้ดูท่านจะได้เก็บองค์ความรู้ว่า ผมคุยกับผู้ว่าธนาคารไทยอย่างไร มีหลักการอะไรท่านก็นั่งเก็บนั่งฟังไปก่อน พอได้ข้อมูลจากตรงนั้นเกริ่นไปก่อนแล้วเวลาท่านมาดูแต่ละคลิปซึ่งมันจะมีรายละเอียดเข้าไปอีกท่านก็จะเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นแล้วยิ่งไปดูผังที่ผมอธิบาย จะเข้าใจแจ่มแจ้งเลยดูผังเราจะรู้เลยว่าไอ้ผังเนี่ยโอ้โหที่เราตั้งหลักประเทศมาผิดเข้าใจผิด เข้าใจหลักการผิดแล้วเราไปต่อสู้กันผิดๆโอ้เป็นถือหางถือข้างเป็นฝ่ายเป็นสีทะเลาะด่าว่ากันเกลียดขี้หน้ากันจนกระทั่งฟ้องร้องกันเนี่ยพอเลิกต่อไปนี้ ทุกสี ขึ้น รวมตัวกันใหม่อีกทีนึงแล้วขึ้นไปสารภาพว่าหลงทาง เพราะนั้นเราจะทิ้งเราขึ้นมาประกาศทิ้งนะฮะขอเชิญทุกสีไม่ว่าแดงเหลืองกปปสสลิมอะไรก็แล้วแต่นะสีส้มด้วยไอ้3นิ้วด้วยขึ้นหมด ประกาศยกเลิกหมดไอ้ของเก่าไม่ใช้แล้วไม่เดินตามแล้วเป็นเส้นทางที่ผิดที่เราไปหลงทางเป็นบ่อน้ำเน่าที่เราเล่นกันอยู่อ่ะ ทิ้งหมดแล้วมาสวมกอดกันใหม่ทุกคนพูดง่ายขึ้นไปฆ่าอุดมการณ์เก่าทิ้งหมด แล้วมาเกิดใหม่ในอุดมการณ์ใหม่ที่ผมวางไว้ให้ที่ท่านเป็น ประมุขฝ่ายปกครองเลยแล้วเรื่องอะไรท่านจะไปเป็น คนรับใช้กระจอก เป็นสาวกของไอ้พวก โจรสูตร ผมให้ท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยเหนือว่าโจรสูตรอีกแต่มีทุนสำรองคนละ16 ล้านบาท แบบนี้ไม่มีพรรคการเมืองไหนให้ท่านหรอก เพราะนั้นท่านสวมกอดกันได้เลยเกิดใหม่สวมกอดกันโอ้โหที่แท้เราหลงทางไป ถือห้างถือข้างถือฝ่ายไปยึดผิดอุดมการณ์เข้าใจผิดหมดเลยเพราะนั้นต้องมาเรียนรู้ใหม่ในคลิปวิดีโอผมท่านจะได้เรียนรู้ใหม่ในผังต่างๆท่านจะเข้าใจว่าทำไมเราจึงตั้งหลักประเทศมาผิดทำไมเราจึงเข้าใจผิด นะยึดถือผิดก็เลยเกิดการต่อสู้กัน นะ จะได้เกิดปัญญาไงเกิดปัญญาอ๋อที่แท้เป็นงี้แล้วจะได้รู้ว่าระบบการปกครองใหม่ของเราเป็นแบบนี้ แล้วเราเป็นต้นแบบของโลกเราจะปกครองให้โลกดูโลกเขาจะได้รู้ว่าอ๋อการปกครองแบบตนเองของประเทศไทยเป็นแบบนี้เองเพราะนั้นคนไทยจะเรียนรู้การปกครองใหม่ นะในงานผมนี่แหละครับขอเชิญทุกท่าน นะสมัครนะฮะ ใช้บัตรประชาชนมาสมัครนะเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจกับแอดธรรมาธิปไตย ผู้มาสวมบทบาท นะฮะเป็นนักปฏิวัตินะโดยนำขบวนกู้ชาติประชาจักร2นะฮะ ขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนให้เป็นไปเอาละขอเชิญเข้าดูคลิปอื่นเป็นตอนไปครับ สวัสดีครับ